คุณคิดว่าคุณรู้จักใคร แต่บางครั้ง คนที่คุณไว้ใจ อาจซ่อนความลับที่น่ากลัวที่สุดไว้เบื้องหลัง สารวัตรปลอมตัวเป็นนักโทษ แต่สิ่งที่เขาเจอ มันเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด คุณจะอยู่จนจบเพื่อค้นหาความจริงนี้ได้หรือไม่ ค่ำคืนที่เรือนจำเก่า เสียงเหล็กกุญแจดังคล้องซ้ำๆ อากาศอับชื้นทำให้หายใจติดขัด ฉันใส่ชุดนักโทษสีสกปรก กลิ่นเหม็นอับของฝุ่นละอองและอาหารเก่า ทุกสายตาที่ผ่านเข้ามาเต็มไปด้วยความสงสัย ฉันก้าวช้าๆตามทางเดินแคบ เสียงรองเท้าสัมผัสพื้นปูนดังก้อง พยายามกลมกลืนกับนักโทษคนอื่น แต่ใจฉันเต้นแรงทุกวินาที ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังก้องมาจากห้องขังด้านใน ฉันหยุดหายใจ สายตาเหล่านั้นมองมาที่ฉัน เหมือนรู้ความลับทั้งหมด และแล้ว กลิ่นแปลกประหลาดลอยมา ร่างของนักโทษคนหนึ่งใกล้เข้ามา เขาไม่ได้มองฉันแต่พูดกับใครบางคนข้างหลังฉัน น้ำเสียงเย็นชาเหมือนใบมีด ฉันเริ่มรู้สึกถึงความไม่ถูกต้อง ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนรอบ ความเงียบตัดกับเสียงสัญญาณเตือน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด และสายตาของเขา และสายตาของเขา เจาะลึกเข้ามาในหัวใจฉัน เหมือนมองทะลุทุกความลับทุกแผนการ ร่างกายฉันเริ่มชา มือเริ่มเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งไหลลงไปในกระดูก ฉันก้าวถอยหลังแต่ทางเดินแคบเกินไป เสียงฝีเท้าของเขาตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก และแล้ว ประตูเหล็กข้างๆก็ปิดลงด้วยแรง เสียงดังสนั่นทำให้ทุกคนหันมามอง แสงไฟกระพริบสลัว เงาของนักโทษหลายคนทอดยาวบนพื้น กลิ่นเหงื่อและเลือดผสมกัน ฉันพยายามกลืนน้ำลายแต่คอแห้งจนแทบร้องออกมาไม่ได้ เขาก้าวเข้ามาใกล้จนฉันสัมผัสลมหายใจ น้ำเสียงของเขาเย็นยะเยือก รู้ตัวหรือยังว่าฉันรู้ทุกอย่าง ความสยองเกาะกุมหัวใจฉัน ฉันมองไปรอบตัว นักโทษอื่นๆหยุดทุกการเคลื่อนไหว เหมือนเวลาแข็งตัว ทันใดนั้น มือของเขาก็กำเบาะเสื้อของฉันแน่น แรงดึงทำให้ฉันเกือบล้ม และฉันก็เห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด ด้านหลังเขา ไม่ใช่แค่เงาทั่วไป แต่เป็นป้ายชื่อของใครบางคนที่ฉันเคยไว้ใจ หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยในพริบตา ฉันรู้ทันทีว่า ภารกิจนี้ไม่ใช่แค่การปลอมตัว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเห็นและสัมผัส คือการลวงและทดสอบ และตอนนี้ฉันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถถอยกลับได้อีก สายตาของเขายังคงตรึงฉันอยู่ แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกของคนธรรมดา เหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ข้างหลังความเย็นชา ฉันเริ่มสังเกตว่าเงาของเขา ขยับผิดปกติ เหมือนมันมีชีวิตของตัวเอง เสียงฝีเท้าอื่นๆดังขึ้นช้าๆจากทางด้านหลัง นักโทษคนอื่นเริ่มลุกขึ้น แต่ไม่มีใครพูดอะไร บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนทุกวินาทีที่ผ่านไป หัวใจของฉันกำลังถูกบีบรัดจนแทบแตก ฉันพยายามหาทางหนี แต่ร่างกายเหมือนติดอยู่ในความเหนียวเหนอะทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นโลหิตและเหงื่อ แล้วจู่ๆประตูเหล็กด้านหลังฉันก็เปิดเอง เสียงดังสนั่นสะท้อนเข้าหู แสงสลัวส่องมาเพียงเล็กน้อย และสิ่งที่ฉันเห็นทำให้ฉันเกือบทรุดลง มีเงาอีกสองร่างยืนอยู่ในมุมมืด แต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุด คือพวกเขาไม่ได้เป็นนักโทษธรรมดา แต่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ฉันคิดว่าไว้ใจ และมือของพวกเขา ถือสิ่งที่ฉันไม่อยากเห็น อาวุธและแฟ้มเอกสารลับ ชี้ตรงมาที่ฉัน ฉันพยายามพูดอะไรสักอย่าง แต่เสียงออกมาแผ่วเบาเหมือนถูกดูดกลืน ร่างของเขาเดินเข้ามาใกล้ และพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เย็นจนผิวหนังลุกชัน ทุกอย่างที่คุณเห็น เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเกม ฉันรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่แค่การปลอมตัว ไม่ใช่แค่ภารกิจธรรมดา แต่เป็นกับดักที่ซับซ้อนที่สุด และฉันอยู่ตรงกลางของความลวงทั้งหมด เขาเกื้อมมือมาสัมผัสหัวไหล่ฉัน แรงกดทำให้ฉันเกือบล้ม แล้วเขาก็เอ่ยคำหนึ่ง คำที่สั่นสะเทือนจิตใจฉันจนแทบหยุดหายใจ คุณไม่ควรมาที่นี่คนเดียว รอบตัวฉันมืดลงทันที เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ทุกด้าน และฉันเริ่มเห็นเงาของนักโทษ พวกเขาไม่ได้เป็นคนเดียวกัน ทุกคนมีรอยยิ้มเยือกเย็น และสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น หัวใจของฉันแทบระเบิด ลมหายใจติดขัด และฉันรู้ว่า เส้นทางออกไม่มีอยู่จริง ฉันรู้สึกถึงแรงดึงรอบตัว เหมือนกำลังถูกจับโยนไปในอากาศช้าๆ เงาของนักโทษเริ่มเข้ามาใกล้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ร่างของพวกเขา แต่เป็นรอยยิ้มของพวกเขา รอยยิ้มที่เยือกเย็นและโหดร้าย เสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกเข้ามา ดังขึ้นทีละน้อยจนเต็มหัวใจ ฉันพยายามหันหลังหนี แต่แรงที่ยึดฉันไว้แน่นเกินไป มือของเขายังคงจับหัวไหล่ฉันแน่น สายตาเย็นเยือกของเขาทำให้ฉันเหมือนถูกสลักอยู่กับที่ ทันใดนั้น แสงไฟกระพริบแรง ฉันเห็นภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็น ในมุมหนึ่งของห้องขัง มีคุกเล็กๆอีกหนึ่งชั้น และภายในนั้น คือร่างของคนที่ฉันรักที่สุด หัวใจฉันแทบแตกสลาย ฉันตะโกนเรียกชื่อเขา แต่เสียงของฉันถูกกลืนหายไปกับเสียงกุญแจและเสียงเหล็กกระแทก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเคลื่อนไหวช้า เหมือนเวลาหยุดอยู่กับความสยอง เขาก้าวเข้ามาใกล้ และเอ่ยคำหนึ่ง คำที่ทำให้ฉันแทบขาดใจ ทุกสิ่งที่คุณเห็น เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ร่างของนักโทษคนอื่นเริ่มล้อมฉัน แต่ละคนมีดวงตาที่ไม่ใช่ของคนธรรมดา และเสียงกระซิบ คุณอยู่ในกับดัก หนีไม่พ้นแล้ว ฉันพยายามดิ้น แต่ร่างกายเหมือนถูกฝังลงในพื้น ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และทันใดนั้น ฉันเห็นเขา ชายที่ปลอมตัวเป็นนักโทษ ยิ้มอย่างเยือกเย็น และเผยหน้ากากที่แท้จริง เขาไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นศัตรูที่ฉันคิดว่าเอาชนะได้ สายตาของเขาเหมือนมองทะลุจิตใจฉัน และฉันรู้ทันทีว่า ทุกการเคลื่อนไหวทุกแผนการ ถูกควบคุมโดยเขามาตลอด รอบตัวฉัน เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะเข้มข้น เหมือนกำลังปิดล้อมฉันทุกด้าน ความมืดและกลิ่นเหงื่อเข้าครอบงำ และฉันรู้ว่าตอนนี้ ฉันไม่ใช่ผู้ควบคุมเกม แต่กลายเป็นเหยื่อของมัน แล้วเขาก็ก้าวเข้ามาใกล้สุดๆ รอยยิ้มของเขาเย็นจนทะลุถึงกระดูก และเอ่ยคำสุดท้าย คำที่ทำให้ทุกความหวังของฉันพังทลาย เกมนี้ คุณ แพ้แล้ว ทุกสิ่งรอบตัวฉันเริ่มหมุนวน เสียงหัวเราะเสียงฝีเท้าและเสียงเหล็กกระแทก เหมือนถูกบีบอัดเข้ามาในหัวใจ ลมหายใจฉันติดขัด มือสั่นราวกับจะหลุดออกจากร่าง เขาก้าวเข้ามาใกล้ทุกที แสงไฟสลัวส่องไปที่ใบหน้าเขา ใบหน้าที่ฉันเคยคิดว่าไว้ใจ ตอนนี้กลายเป็นหน้ากากแห่งความโหดร้าย ดวงตาเย็นชาของเขา เหมือนมองทะลุจิตใจฉันทุกชั้น นักโทษรอบตัวฉันเริ่มขยับ เคลื่อนไหวเป็นวงรอบ ทุกสายตาจับจ้องฉัน ฉันรู้ว่า ไม่มีที่ซ่อนไม่มีทางหนี และทุกการหายใจ เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครเรียกชื่อฉัน ฉันเงยหน้าขึ้น แต่ทุกอย่างรอบตัว เต็มไปด้วยความมืด และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาแตะหัวไหล่ฉันแน่น แรงกดราวกับจะดึงฉันลงไปใต้พื้น ฉันพยายามดิ้น แต่ร่างกายเหมือนถูกล็อกไว้ด้วยพลังที่มองไม่เห็น ทุกอย่าง คุณคิดว่าควบคุมได้ น้ำเสียงเย็นยะเยือก แต่จริงๆแล้ว คุณอยู่ในกับดักของเราแล้ว ทันใดนั้น ไฟดับสนิท ความมืดกลืนทุกสิ่ง เสียงฝีเท้าและเสียงหัวเราะเข้มข้นรอบตัวฉัน เหมือนกำลังปิดล้อมฉันทุกด้าน ฉันแทบจะกรีดร้อง แต่เสียงหายไปกับความเงียบที่หนักอึ้ง และแล้ว ไฟสว่างขึ้นเพียงชั่ววินาที ฉันเห็นทุกอย่างชัดเจน นักโทษทุกคนไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เป็นเงาที่บิดเบี้ยว มีดวงตาสีแดงก่ำ และรอยยิ้ม เยือกเย็นเหมือนเลือดแข็ง หัวใจฉันแทบระเบิด ความหวาดกลัวบีบรัดจนแทบหายใจไม่ออก ฉันรู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่เรือนจำธรรมดา แต่เป็นโลกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทดสอบจิตใจฉัน และฉันอยู่ตรงกลางของฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น เขาก้าวเข้ามาใกล้สุดๆ รอยยิ้มของเขาเยือกจนทะลุถึงกระดูก และเอ่ยคำสุดท้ายด้วยน้ำเสียงที่สั่นสะท้านจิตใจ คุณไม่ใช่ผู้ควบคุม คุณคือเหยื่อของเรา รอบตัวฉัน ความมืดขยายตัว เสียงหัวเราะเต็มไปหมด ฉันพยายามดิ้น แต่แรงโน้มถ่วงราวกับถูกเปลี่ยน ฉันกำลังจมลงไปในความมืดที่ไม่มีวันกลับ ความมืดรอบตัวฉันหนาแน่นจนเหมือนจะกลืนทุกสิ่ง เสียงหัวเราะเสียงฝีเท้าเสียงโลหะกระทบ ทั้งหมดรวมกันเป็นเสียงเดียวที่สั่นสะเทือนหัวใจ ฉันพยายามหายใจแต่ปอดเหมือนเต็มไปด้วยควัน มือสั่นจนแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ เขายืนอยู่ตรงหน้า ใกล้มากจนฉันรู้สึกถึงลมหายใจของเขา รอยยิ้มเยือกเย็นของเขาทำให้ขนลุก แต่สิ่งที่ทำให้ฉันช็อกที่สุด คือเงาที่สะท้อนจากดวงตาเขา มันไม่ใช่เงาของเขา แต่เป็นเงาของฉันเอง ร่างของฉันที่ยืนนิ่ง แต่ดวงตากลับมองฉันด้วยความโหดร้าย ฉันพยายามถอยหลัง แต่เหมือนทุกก้าวถูกจำกัด เหมือนฉันติดอยู่ในโลกคู่ขนาน รอบตัวฉัน นักโทษและเจ้าหน้าที่ทุกคนกลายเป็นเงา เงาที่บิดเบี้ยว มีรอยยิ้มเยือกเย็นและดวงตาแดงก่ำ ทุกเสียงกระซิบเหมือนคำสาป ทุกแรงสัมผัสเหมือนพลังที่ดึงฉันลงไป เขาเกื้อมมือมาแตะหัวไหล่ฉันอีกครั้ง น้ำเสียงเย็นเยือกกระซิบข้างหู คุณคิดว่า นี่คือเรื่องจริงหรือ แต่จริงๆแล้ว คุณอยู่ในกับดักของเราแล้ว ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ร่างกายเหมือนแข็งเป็นหิน ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนช้าเป็นชั่วโมง และทันใดนั้น ความมืดก็เปลี่ยนเป็นแสงสว่างแปลกประหลาด ฉันเห็นภาพทั้งหมดชัดเจน เรือนจำไม่ใช่เรือนจำ นักโทษไม่ใช่นักโทษ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อหลอกลวง และตัวฉันเป็นเพียงตัวหมากในเกมที่โหดร้ายที่สุด เขา ชายที่ปลอมตัวเป็นนักโทษ ไม่ใช่ศัตรูธรรมดา แต่เป็นคนเดียวที่ควบคุมทุกอย่าง สายตาของเขาเย็นจนเหมือนจะสลายจิตใจฉัน รอยยิ้มของเขาทำให้ฉันรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีทางหนี ทันใดนั้น ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงไม่มีเงา มีเพียงฉัน และเขา อยู่ตรงหน้าฉันในความว่างเปล่า แล้วเขาก็เอ่ยคำสุดท้าย คำที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจ เกมนี้ไม่มีผู้ชนะ รอบตัวฉัน ความมืดและแสงสลับกัน เหมือนโลกกำลังล่มสลาย ฉันพยายามยกมือป้องกัน แต่ไม่มีอะไรช่วยได้ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่า ฉันติดอยู่ในฝันร้ายตลอดกาล ฉันยืนอยู่กลางความว่างเปล่า ไม่มีพื้นไม่มีเพดาน มีเพียงแสงสีซีดสลับกับความมืด ทุกอย่างเหมือนลอยอยู่ในอากาศ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะแตกออก ลมหายใจร้อนชื้นของเขา ยังคงอยู่ใกล้ฉันตลอดเวลา รอบตัวฉันเริ่มเกิดสิ่งประหลาด เงาเกาะตามพื้นและเพดาน บิดเบี้ยวเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบแผ่วเบา คุณไม่มีวันออกไป ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนหลอนติดอยู่ในสมอง เขาก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาเย็นเยือก ฉันเห็นภาพความทรงจำที่เคยคิดว่าลืมไป กลับปรากฏชัดเจน ทุกความผิดพลาดทุกความลับ เหมือนเขารู้หมด ฉันพยายามถอยหลัง แต่เท้าติดอยู่กับพื้นล่องหน แรงโน้มถ่วงแปรเปลี่ยน ฉันลอยขึ้นสูงช้าๆ ร่างกายเหมือนถูกดึงโดยแรงเหนือธรรมชาติ แล้ว ฉันเห็นเงาของตัวเองอีกครั้ง เงานั้นยิ้ม ยิ้มแบบโหดร้าย มือยื่นมาหาฉัน เหมือนจะดึงฉันเข้าไปในความมืดนิรันดร์ ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงหลุดลอย ไม่มีใครได้ยิน และเขาก็เอ่ยอีกครั้ง น้ำเสียงเย็นเยียบแต่ชัดเจน คุณ คือผู้เล่นคนสุดท้าย และเกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ทันใดนั้น ฉันถูกดึงลงไปในเงามืด ร่างของฉันหมุนวน เห็นใบหน้าของนักโทษและเจ้าหน้าที่ ทั้งหมดบิดเบี้ยว ดวงตาแดงก่ำ ยิ้มด้วยความโหดร้าย และทุกคนพร้อมกัน ยินดีต้อนรับสู่ความจริงของเรา ความมืดพุ่งเข้ามาครอบงำ หัวใจฉันสั่นจนแทบหลุดออก ลมหายใจสุดท้ายก่อนที่จะตกสู่ความว่าง เหมือนโลกทั้งใบพังทลาย และฉันรู้ตัวว่า ไม่มีทางหนี ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีเวลา มีเพียงเกม ที่กินจิตใจฉันจนหมดสิ้น ฉันรู้สึกว่าตัวเองลอยไปในความว่างเปล่า ไม่มีพื้นไม่มีเพดาน แต่มีแรงดึงบางอย่างพาให้หมุนวนอย่างไร้ทิศทาง รอบตัวฉัน เงาที่บิดเบี้ยวและร่างเงาแปลกประหลาด ขยับเข้าหาฉันอย่างช้าๆ แต่ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความมืดมิดและความโหดร้าย ฉันพยายามกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงถูกดูดกลืนลงไปกับความว่าง ดวงตาของเขา ชายที่ปลอมตัวเป็นนักโทษ ยังคงตรึงฉันอยู่ สายตาของเขาเย็นเยือก เหมือนอ่านทุกความคิดของฉันได้ ทันใดนั้น โลกรอบตัวฉันเริ่มเปลี่ยนรูป ฝาผนังและเพดานกลายเป็นเส้นเลือดและเงาของสิ่งมีชีวิต เสียงกระซิบและเสียงหัวเราะสั่นสะเทือนสมองฉัน ร่างของนักโทษรอบตัวฉันบิดเบี้ยวจนแทบจำไม่ได้ ดวงตาแดงก่ำ ยิ้มด้วยความโหดร้าย และพวกเขา พร้อมกันขยับเข้าหาฉัน ฉันพยายามถอยหนี แต่แรงโน้มถ่วงแปรผัน ฉันถูกดึงลงไปในเงามืด ร่างกายเหมือนถูกยืดจนเกือบขาด และเงาของตัวเอง ยังคงยื่นมือเข้ามา ดึงฉันเข้าไปในความมืดนิรันดร์ เขาเอ่ยน้ำเสียงเย็นเยือก นี่คือโลกของเรา คุณคิดว่าหนีได้หรือ คำพูดเหมือนมีชีวิต ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวของฉัน ทุกความทรงจำถูกบิดเบี้ยว ทุกความกลัวถูกขยายเป็นหลายเท่า ฉันรู้สึกว่าจิตใจตัวเองกำลังถูกแยกออกเป็นชิ้นเล็กๆ ทุกชิ้นเต็มไปด้วยความสยอง เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เหมือนฉันตกอยู่ในห้องขังที่ไม่มีจุดจบ และเขายังคงอยู่ตรงหน้า ยิ้มเย็นชา คุณ คือเหยื่อของความจริงที่คุณไม่เคยรู้ ทันใดนั้น ฉันเห็นร่างของตัวเองอีกครั้ง แต่ร่างนี้มีสายตาเยือกเย็นเหมือนเขา ยิ้มด้วยความโหดร้าย เหมือนสะท้อนอนาคตของฉัน ทุกอย่างรอบตัวลอยวน เหมือนเวลาถูกหยุด และฉัน รู้ตัวว่ากำลังถูกดึงเข้าสู่ความมืดนิรันดร์โดยไม่มีวันตื่น ฉันรู้สึกว่าตัวเองลอยอยู่ระหว่างความมืดและแสงที่กระพริบไม่หยุด ทุกเสียงทุกภาพทุกสัมผัส เหมือนถูกขยายจนเกินความจริง ร่างของฉันเริ่มละลายเข้ากับความมืด เหมือนตัวตนกำลังถูกดูดไปทีละชิ้น เงาที่บิดเบี้ยวรอบตัว ขยับเข้าหาฉันช้าๆ ดวงตาแดงก่ำจ้องมาที่ฉัน รอยยิ้มเยือกเย็นเหมือนสะท้อนความตาย และทุกครั้งที่ฉันพยายามดิ้น แรงดึงจากความมืดยิ่งรัดแน่นขึ้น ชายที่ปลอมตัวเป็นนักโทษ ยืนอยู่ตรงหน้า สายตาของเขาเย็นจนแทบทะลุหัวใจ รอยยิ้มของเขาเหมือนสะท้อนอนาคตอันมืดมิด และเขาก็เอ่ยเสียงกระซิบ คุณไม่มีวันนี้จากเรา และคุณกำลังจะกลายเป็นหนึ่งกับโลกนี้ ทันใดนั้น ฉันเห็นเงาของตัวเองอีกครั้ง แต่ร่างนี้มีรอยยิ้มเยือกเย็นเหมือนเขา ดวงตาแดงก่ำเหมือนสิ่งมีชีวิตจากความมืด ฉันพยายามตะโกนแต่เสียงถูกดูดกลืน ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีทางออก ความมืดเริ่มกลืนฉันทีละชั้น ร่างกายเหมือนถูกยืดและฉีก หัวใจเหมือนถูกบีบอัดจนแทบระเบิด ทุกความทรงจำทุกความกลัว ทุกความเจ็บปวด ถูกดูดเข้ามาในความว่างเปล่า และฉันเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ นักโทษและเจ้าหน้าที่ที่บิดเบี้ยว ทุกคนยืนล้อมฉัน ดวงตาแดงก่ำจ้องฉัน รอยยิ้มเยือกเย็นเต็มไปด้วยความพึงพอใจ และชายที่ปลอมตัว ยื่นมือมาแตะหัวฉัน แรงสัมผัสนั้นทำให้ฉันรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่ไม่สิ้นสุด ฉันร้องเรียกตัวเอง แต่เสียงไม่ออก ร่างของฉันค่อยๆละลายเข้ากับความมืด จิตใจฉันถูกดึงเข้าสู่มิติที่ไม่มีทางกลับ และสุดท้าย ฉันไม่เหลืออะไรนอกจากความว่างเปล่า เป็นส่วนหนึ่งของฝันร้าย ของโลกที่เขาสร้างขึ้น และไม่มีใคร ไม่มีใคร สามารถช่วยฉันได้อีกต่อไป ฉันรู้สึกว่าตัวเอง ไม่ใช่ฉันอีกต่อไป ร่างกายลมหายใจจิตใจ ทั้งหมดละลายรวมกับความมืดรอบตัว เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบ ดังซ้ำในหัวฉันจนแทบระเบิด ทุกการเคลื่อนไหว กลายเป็นภาพซ้อนของความกลัว เงาที่บิดเบี้ยวรอบตัว เริ่มขยับเข้ามาใกล้ทีละน้อย ดวงตาแดงก่ำจับจ้องฉัน รอยยิ้มเยือกเย็นเหมือนดูดพลังชีวิต ฉันพยายามดิ้น แต่แรงโน้มถ่วงและความมืด ดึงฉันเข้าหาพวกมันช้าๆ ชายที่ปลอมตัวเป็นนักโทษ ยืนตรงหน้า สายตาของเขาเหมือนอ่านทุกความคิด รอยยิ้มเยือกเย็นกระชากจิตใจฉัน และเขากระซิบ คุณกำลังจะเข้าไปสู่ความเป็นเรา ทันใดนั้น ฉันเห็นเงาของตัวเองแยกออกมา ยืนอยู่ตรงข้าม ดวงตาแดงก่ำ ยิ้มเยือกเย็น ราวกับสะท้อนฉัน แต่ไม่ใช่ฉัน ทุกการเคลื่อนไหวของมัน ตรงกับความคิดของฉันทุกขั้น แต่บิดเบี้ยว และโหดร้ายเกินกว่าจินตนาการ ฉันพยายามกรีดร้องอีกครั้ง แต่เสียงไม่หลุด และเมื่อเงานั้นยื่นมือมา ฉันรู้สึกถึงแรงดูดมหาศาล ดึงฉันเข้าหามัน ร่างกายฉันเริ่มถูกฉีกออก ความคิดและความทรงจำถูกแยกชิ้นเป็นเสี้ยวๆ และฉันรู้สึกเหมือนถูกกลืนเป็นส่วนหนึ่งของโลกฝันร้าย นักโทษและเจ้าหน้าที่ที่บิดเบี้ยว ทุกคนยืนล้อมฉัน ดวงตาแดงก่ำจ้องฉัน รอยยิ้มเยือกเย็นเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ชายที่ปลอมตัว ยื่นมือมาแตะหัวฉันอีกครั้ง และกระซิบ ตอนนี้ คุณไม่ใช่ใครอีกต่อไป ความมืดพุ่งเข้ามาเต็มหัว ความเจ็บปวดความหวาดกลัวความสยอง ทุกอย่างผสมเป็นหนึ่งเดียว ฉันแทบหายใจไม่ออก และสุดท้าย ฉันรู้ตัวว่า จิตใจและร่างกายฉัน ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของฝันร้ายนี้ ไม่มีทางออก ไม่มีทางกลับ และไม่มีใคร ที่จะช่วยฉันได้อีกต่อไป ความมืดกลืนฉันจนแทบลืมหายใจ แต่ไม่ใช่ความมืดธรรมดา เหมือนมีชีวิตมันหายใจพร้อมฉัน ทุกแรงสัมผัสทุกเสียงหัวเราะ เหมือนถูกซ้อนทับหลายมิติ ร่างของฉันค่อยๆละลายเข้ากับมัน และจิตใจฉัน เริ่มรู้สึกเหมือนถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน เงาของตัวเองที่ยืนตรงหน้า ยังคงจ้องฉันด้วยดวงตาแดงก่ำ รอยยิ้มเยือกเย็นเหมือนสะท้อนอนาคตอันมืดมิด ทุกครั้งที่ฉันพยายามขยับ มันก็ขยับเหมือนเงาตามหลังฉันทุกฝีก้าว แต่บิดเบี้ยว และเหมือนกำลังกลืนฉันเข้าไป ชายที่ปลอมตัว ยืนใกล้และกระซิบเสียงเย็นเยือก คุณได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้แล้ว และโลกจะไม่ปล่อยใครออกไปอีก รอบตัวฉัน นักโทษและเจ้าหน้าที่ที่บิดเบี้ยว ยืนล้อมฉันเป็นวงกลม ดวงตาแดงก่ำจับจ้องฉัน รอยยิ้มเยือกเย็น และเสียงหัวเราะที่แผ่วเบา ทำให้ฉันแทบคลุ้มคลั่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มไปด้วยความสยองและความโหดร้าย ฉันพยายามดิ้น พยายามเรียกชื่อของตัวเอง แต่เสียงถูกกลืนหาย ร่างกายเหมือนถูกดึงเข้าไปในความว่างเปล่า และเงาของฉัน เริ่มละลายรวมกับฉัน จนแทบไม่เหลือร่างเดิม ความเจ็บปวดและความกลัว รวมเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด ฉันรู้สึกเหมือนจิตใจตัวเองถูกฉีกออก และในที่สุด ฉันกลายเป็นเพียงเงาหนึ่งในฝันร้าย เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ ที่มีชีวิต และรอคอยเหยื่อใหม่อยู่เสมอ เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบรอบตัวฉัน ยังคงดังก้องอยู่ในหัว ดวงตาของเงาที่ฉันกลายเป็น มองทุกสิ่งเหมือนผู้คุมเกม และฉันไม่มีทางหนี ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครได้ยิน โลกนี้จะไม่ปล่อยฉันไป ไม่เคย แสงสว่างอ่อนๆเริ่มส่องเข้ามาในความมืด ร่างของฉันที่ละลายอยู่กับเงา ค่อยๆกลับมามีตัวตนอีกครั้ง เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบเริ่มเบาลง เหมือนโลกนี้ เริ่มยอมปล่อยฉันออกจากความฝันร้าย ชายที่ปลอมตัว ยืนอยู่ตรงหน้า สายตาเยือกเย็นของเขาอ่อนลงเล็กน้อย รอยยิ้มของเขาไม่ได้โหดร้ายอีกต่อไป แต่ยังคงลึกลับ คุณรอดแล้ว แต่จำไว้นะ โลกนี้จะยังคงเฝ้าดูคุณอยู่เสมอ ฉันหายใจลึกๆ ทุกแรงตึงเครียดค่อยๆคลายออก รอบตัวเริ่มคืนสู่ความสงบ แม้จะยังมีความมืดเหลืออยู่ตามมุมตึก ฉันรู้สึกถึงความแข็งแรงที่เกิดขึ้นภายในตัวเอง ก้าวแรกของฉันออกจากเรือนจำ โลกภายนอกเต็มไปด้วยแสงอาทิตย์อ่อนๆ ลมเย็นพัดผ่าน ทุกเสียงกลับมามีชีวิต ฉันรู้สึกถึงความเป็นจริง และความอิสระอีกครั้ง แม้จะปลอดภัย แต่ความทรงจำและฝันร้ายที่ฉันผ่านมา ยังคงอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้ง การปลอมตัวและการเผชิญหน้ากับความจริง อาจพาเราไปสู่ความมืด แต่ก็ทำให้เราเข้าใจความแข็งแรงของตัวเอง ฉันก้าวต่อไป เงาของโลกฝันร้ายยังคงอยู่เบื้องหลัง แต่ตอนนี้ ฉันรู้ว่าฉันสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ และแม้โลกจะไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันก็พร้อม ที่จะก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ